สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรม ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ นั่นก็คือ Material Donation หรือกิจกรรมบริจาควัตถุดิบนะครับ ก็จะเริ่มวันที่ เจ็ด ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ก็ง่ายๆเราก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เอ่อชื่ออะไรดุก เอ็น พี ซี ป่ะ นะดุก เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็ บริจาควัตถุดิบไปนะครับ วันละสองครั้งนะครับ อ่าวันละสองครั้งแล้วเราก็จะได้รับไอไอเทม Little Cupid นะครับ มามานะครับ เมื่อเราฝากเอ้ยเราได้รับไอตัว Little Cupid มา สิบ ครั้งนะครับ สิบ อันนะ ก็คือว่าผู้เล่นต้องบริจาควัตถุดิบ ห้า วันนะครับ วันละ สอง ครั้งรวม ก็จะได้ Little Cupid สิบ อันนะครับ เมื่อได้ครบแล้วก็จะปลดล็อก Achievement นะครับ ปลดล็อก Achievement ในหน้าสมุดนะ เมื่อปลดล็อก Achievement แล้วเราก็จะได้อุปกรณ์สวมใส่อันนี้นะครับ เป็นอะไรอะ อะไรสักอย่างก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับนะ ก็จะได้รับเป็นไอเทมมานะครับ นี่ นี่นะครับเป็น ไม้เสียบหัวใจนะไม้เสียบหัวใจร้อนๆนะครับ มีไอขึ้นด้วยนะ คุณสมบัติของมันก็จะเป็น Max เอช พี บวก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ เพิ่มการสร้างความเสียหาย ห้า บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ กับประเภทกึ่งมนุษย์นะ แล้วส่วนฝาสมุดก็จะได้รับ พลังป้องกันกายภาพบวกสอง แล้วก็ Max เอช พี บวก สามสิบ นะครับอ่า มารับปลดล็อก Achievement เราก็กดนะครับ แล้วก็เราก็จะได้รับไอเทมมานะครับ เนี่ยเราก็ได้มาแล้วอ่ะ ใครไม่ใช้ก็กดฝากสมุดไปนะครับอ่ะ อ่ะเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับกิจกรรม Material Donation นะ ก็อย่าลืมนะครับ ขอย้ำว่า เอ่อต้องบริจาคให้ครบ ห้า วันนะครับ แล้วเก็บไอตัวไอเทม Love Cupid เนี่ย ให้ครบ สิบ อันนะครับ เราถึงจะได้ไอเทมสวมใส่เมื่อกี้นะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมนะนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะครับอ่า สวัสดีครับ